ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยกำลัง
เด้งแล้วใช่ไหม
เหวี่ยงให้เห็นจะจะแล้วนะคะ
อ่า
เหวี่ยงแบบนี้อันตรายหรือว่ายังไงคะ
ก็ ก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังยืนยันว่ามันก็ยังอยู่ในขาลงนะครับ ซึ่งเราก็
อ่าค่ะ
โดยเทคนิคเนี่ยมันฟ้องอยู่แล้วแหละยังไงก็มีเด้งประมาณสักยี่สิบสามสิบจุดต้องมีนะครับ
ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบสักหนึ่งหนึ่งสามสองเลยก็เป็นได้เด้งรอบนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นการเด้งรอบนี้เพราะใกล้ๆพันหนึ่งร้อยเนี่ยก็เป็นจิตวิทยาอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขกลมๆเนี่ยก็จะมีแรงซื้อขึ้นไปแล้วทำให้เกิดการเด้งนะครับเพราะพอเด้งไปตรงนั้นนะผมยังเชื่อว่าน่าขาย
อืม ต้องขายอีกนะคะอ่า
นะครับ ต้องขายอีกสักรอบนึงครับ แล้วรอรอลงมารับต่ำๆก็คือว่า คืออยากจะให้เป็นนักลงทุนในช่วงที่ใครติดหุ้นอะไรอยู่เนี่ยขายเอาไปก่อนนะครับเพื่อ
ตัดใจไปเลย
เพื่อเพื่อกลับมารอลงรอบใหม่นะครับ เพื่อจะได้เป็นเป็น investor ระยะยาวได้ ผมเชื่อว่าราคาแถวๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ถึงจะน่าเข้า long term
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
ไม่ใช่ฮะหนึ่งหนึ่งตอนนี้มันหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับลงไปอีกหน่อย
อ๋อหนึ่งพันนะคะ
หนึ่งพันห้าสิบนะครับ
ห้าสิบนะคะ แนวรับ
ตรงนั้นถึงจะถึงจะถึงจะเป็นอะไรที่ไว้วางใจที่จะถือ long term ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะก็ก็ดีเหมือนกัน
งานตอนนั้นเราค่อยเปลี่ยนเป็นนักลงทุนระยะยาวตอนนี้ก็โดดเข้าโดดออกก่อน
ค่ะค่ะค่ะ ก็ตอนนี้เองโดยเฉพาะหุ้นของบริษัทการบินไทยนะคะ คุณกันค่ะ
ครับ
ก็รูดสนั่นรูดแบบหนักเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้คุณกันจะแนะนำแบบไหนต่อคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวรอรออย่างนี้ครับไอ้ติดการบินไทยผมไม่ค่อยห่วงนะจะไปติดตัวอื่นเข้าแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไงซะ book value ยังอยู่ที่เดิมนะครับถึงแม้จะไม่
อ๋อค่ะค่ะ ยังตามกับบุ๊กอยู่
ไม่มีดีๆท่านนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าก็คือว่าเราจะซื้อเฉลี่ยกันตอนไหนดี
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวรอรออย่างที่ผมบอกครับ รอดัชนีสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยเฉลี่ยขึ้นไป
ค่ะ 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 แล้วตัวอื่นที่เป็นห่วงมีตัวไหนกลุ่มไหนคะ
อ่ะ เออที่จริงก็ที่ห่วงที่ห่วงที่บอกบ่อยๆอะครับห่วงหุ้นที่ท่าน
ค่ะ
trading เช้ากะขายเย็นเนี่ยนะครับแล้วขายไม่ออกแล้วท่านก็ไปเป็นหุ้นลงทุนระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับหุ้นพวกนี้มันไม่ได้มี fundamental รองรับถูกไหมครับเรากะ trading เท่านั้นเองฉะนั้นเนี่ยถ้าเด้งรอบนี้น่าเคลียร์ออกไปก่อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับครับเพื่อรอรอเอาเอาเงินเอาเอาเงินมาลงรับข้างล่างใหม่
อ่าชัดๆนะคะ
นะครับอาจจะเป็นตัวใหม่ไปเลยก็ได้คือเป็นตัวใหม่ไปเลย เป็นตัวพื้นฐานไปเลย
เอ่อแนะนำพื้นฐานไปเลยนะคะ
นะครับ เออครับแนะนำพื้นฐานคือดูง่ายตอนนี้พูดถึงละพวก consumption ภายในประเทศเนี่ยสบายแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับแบงก์ก็ดีอสังหาก็ดีนะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นโรงพยาบาลสื่อสารนะมารับได้ทั้งนั้นนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ถามว่าประมาณพันหนึ่งร้อยลงมาเนี่ย พี อี แถวๆสิบเอ็ดเท่าเนี่ยผมว่ามันมันเยอะอ่ะมันคือหมายว่ามันเหมาะสมกับ
ค่ะ
พี อี เฉลี่ยของเราที่ผ่านมานะครับตอนนี้นะครับประกอบกับ Market Yield ตรงนี้ สามจุดแปดหก แล้วนะครับ
ค่ะ
จะสี่แล้วนะครับ โอกาสที่มันจะลึกมันเป็นได้ยากครับ
อืม อืม แล้วก็ ซี พี โอ เองที่คุณการแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในบริเวณ สามสิบสี่ บาท
ฮัลโหลตัวไหนนะครับ
ค่ะค่ะตัว ซี พี แอล นะคะ คุณกันแนะบริเวณประมาณ
ครับครับ
สามสิบสาม บาท สามสิบสี่ บาทตรงนี้
ครับครับ
ก็สงสัยท่าทางจะรับกันได้เต็มเต็มแล้วมั้งคะ
ก็รับได้ครับสิครับ ลงมาต้องรับนะครับพอตอนตอนยังไม่ลงเราก็ไปยืนแช่งอยู่ใช่ไหมครับเมื่อไหร่จะลง
ค่ะ
เมื่อไหร่จะลงทีตอนนี้ลงแล้วครับเดี๋ยวรอจังหวะครับเดี๋ยวรอจังหวะเรารับด้วยกัน
อืมค่ะ
แต่ก็ถ้าหลายถ้าถ้าจำได้หลายๆสัปดาห์ที่คุณมอสผมไม่มีหุ้นเหรอไม่มีหุ้นเหรอผมก็ไม่ค่อยมีไอเดียช่วงนี้ว่าเรามองลงที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเราก็อยากให้มันปรับตัวอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ ก็มองให้กลับตัวตามเทคนิคนะคะ คุณกันนะ
ใช่ใช่ครับใช่ยังไงก็ลง
ค่ะอืม อืม ค่ะค่ะ แต่วันนี้ก็
แล้วช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยอีกอย่างนึงครับข่าวมันหมดไปแล้วถูกไหมครับข่าว
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี ข่าวในประเทศอะไรมันหมดไปแล้วนะครับต่อไปนี้มันจะ sideway ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนหน้าต่อเนื่องเนี่ยนะครับจนกว่าจะมีข่าวในเรื่องของผลประกอบการมานะครับที่ผมมองยังลงอยู่เนี่ยต้องบอกท่านเรียนท่านนักลงทุนอย่างนี้ครับเดือนหน้ายังมีในเรื่องของเอ่อเลือกตั้งที่กรีซถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ายังเป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งถามว่าจะออกหน้าไหนไม่มีใครทราบเพราะมันจะเป็นครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยตลาดทุนจะไม่ชอบแบบนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ กับ
กรีซจะออกจากยูโรออกไปเลยหรือจะอยู่ต่ออยู่ไปเลยแต่จะออกหรือจะอยู่ในตลาดทุนจะไม่ชอบ
อืม ก็ไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนก็เพ่นไว้ก่อน
ใช่ครับงั้นงั้นตอนนี้พอมันมันไม่แน่นอนทุกคนก็เห็นไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับเดี๋ยวประมาณสักเท่าไหร่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะที่เขาเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ มิถุนาค่ะ
สิบเจ็ดมิถุนายนอย่างที่เคยเรียนนะครับที่ยุโรปตอนนี้มีสองพรรคเท่านั้นนะครับพรรครัดเข็มขัดกับไม่รัดเข็มขัดนะครับมีอยู่สองพรรคเท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่พรรคไม่รัดจะมาด้วยซ้ำหลังๆ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ที่ว่า ได้ข่าวว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะพรรคที่ประชานิยม
อ่า
ในส่วนของทางด้านกรีซเองนะคะ สถานการณ์เกี่ยวข้องกับข่าวที่มีการแห่ถอนเงินจากธนาคารพาณิชย์ ตรงจุดนี้อันตรายไหมคะ
ก็อันตรายแหละครับก็คือทุกคนก็ไม่อยากถือเงินคือระหว่างเงินกรีซกับเงินยูโรก็ถือเงินยูโรถูกไหมครับพูดถึงทุกคนก็ก็เป็นเรื่องของการถอนเงินอันนี้ก็ต้องระวังครับก็ต้องระวังเขาบอกผมไปอ่าน
ค่ะค่ะ เพราะในอดีตค่ะ
ไปอ่านบทความต่างประเทศมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี่มั้งครับในในภูมิเบิร์กหรืออะไรเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ามันเป็นหนังที่หนังสยองขวัญที่น่ากลัวนะครับแล้วก็ไม่รู้ตอนจบด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ แต่นักลงทุนไทยคงเคยจะเจอเหตุการณ์ที่คนแห่ไปถอนเงินช่วงไครซิสนะคะ
ที่สำคัญ อ๋อ
ล้มกันระเนระนาดเลยค่ะ
แล้วฮะเคยเคยด้วยครับคุณไทย
ค่ะเป็นเรื่องใหญ่จริงๆอ่ะคุณการติดต่อสายหลุดหรือเปล่าคะ
อ่า ครับ เราไม่ดูครับ
ค่ะค่ะก็ก็สิ่งเหล่านี้เองนะคะจะเป็นปัจจัยที่อาจจะโหมกระพือทำให้ภาวะการลงทุนในกลุ่มของ
ครับแต่ก็น่าจะลงมาอีกได้อีกนิดหน่อยนะครับผมผมเรียนย้ำอย่างนี้ถ้าจำกันได้ตุลาปีที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กรีซจะแตกเลยคือหมายถึงว่าครั้งแรกที่เราได้ยินว่ากรีซจะออกจากยูโรนะครับลงไปสามร้อยกว่าจุดจากพันหนึ่งกว่าๆไปถึงแปดร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในรอบนี้ผมคิดว่ามันลงมาร้อยกว่าจุดเนี่ยรับข่าวนี้มันน่าจะโอเคเพียงพอแล้วเพราะว่ามันมีวิวัฒนาการในการแก้ปัญหาที่ผ่านมานะครับหกเจ็ดเดือนคือไม่เหมือนตอนนั้นนะครับอาการไม่ได้รุนแรงเหมือนตอนนั้น
อ๋อค่ะค่ะ อืมอืมก็มีทั้งช่วยเหลือในกรณีถ้าคริสต้องออกจากยูโรนะคะ
ครับ
มีวิธีการนะคะตอนนี้ค่ะคุณกัน
ครับ ใช่ก็คือวันวันสองวันมาเนี่ยมันมันเกิดอย่างนี้ครับตอนแรกเราก็บอกนายกจีนบอกจะมาดูเศรษฐกิจโลกทำไงกันดีนะครับ อี ยูบอกว่าก็ต้องอยู่นี่พอไปมาหันมาดูเอามันมีแค่
ค่ะ
คำพูดไม่มีนโยบาย
ค่ะ
ก็ขายกันลงมาครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะก็เตรียมนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคุณการฝากเตือนทุกท่านขึ้นมาขายนะคะ
ครับขึ้นมาขายทยอยขายดีกว่าครับ
ทยอยขาย ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีหุ้นแนะนำใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วครับคุณพ่อนชอบถามคุณแนะนำของเดิมก็ปวดหัวจะแย่แล้วนะครับตอนนี้
<laughs>
เราดูบอกของก็เยอะไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยๆแก้ไปทีละตัว
โอเค แก้ไข
อย่าไปเพิ่มให้แกเลยครับตอนนี้แค่นี้แกก็มึนกันหมดแล้วตอนนี้
นี่กำลัง กำลังแก้การบินไทยกับแกอยู่นะ ติดกันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เออกำลังแก้แก้แก้ของเก่าอยู่ก็ลงทุกตัวถูกไหมครับบ้านปูยังลงขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ คุณการเนาะ
บ้านปูจำได้ไหมที่เราเริ่มเล่นกันใหม่ๆตอนนู้นนะฮะสี่ร้อยแปดสิบห้าร้อยขึ้นไปโอ้โหไม่นึกว่ามันจะไม่ลงมาแล้วก็ยังลงมาได้อะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ห้าร้อย ตอนนั้นไล่กัน ห้าร้อยหก ห้าร้อย นะคะ ตอนนี้เหลือสี่ร้อยห้า
ใช่ใช่ ใช่ไม่น่าเชื่อนะครับ
ร้อยสองร้อยบาทได้เห็นนะคะสำหรับบ้านปู
แต่ก็อย่างที่บอกครับไม่เป็นไรหุ้นพวกนี้มันหุ้นปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้วเดี๋ยวรอจังหวะมัน
ค่ะ
ตาเขาตาเราเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ขอบคุณนะคะ
หมดแล้วนะเวลา
เอาพี่การจะมีอะไรบะบะ
อ๋อนึกว่า ก็อย่างที่อย่างอย่างที่บอกครับขอให้นักลงทุนต้องต้องเอ่อซื้อขายด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับเอ๊ะผมเคยทายปัญหาหรือยังครับว่าเราควรเราควรกลัวเดือนไหนหุ้นตกมากที่สุดครับ
ค่ะ ยังค่ะ อ๋อ ยัง พี่การจะให้ทายไหมคะ
ให้ทายครับ
เดือนไหนหุ้นกลัว
นักลงทุนควรกลัวเดือนไหนมากที่สุดครับที่หุ้นจะตก
จะ เดือนไหนนะ จะเฉลยวันนี้หรือเปล่าคะ
เฉลยเลยครับเฉลยเลยครับ
อ่ะ เชิญค่ะพี่กัน
ยอมไหมครับคุณม่อนยอมไหมครับ
ยอมยอม
เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคมทุกเดือนเลยครับ
ทุกเดือนโอ้รู้แล้ว
ไม่ใช่กลัวเฉพาะเดือนใดเดือนหนึ่ง แล้วไปตั้งหลักกันให้ดีๆครับเอาเอาคำถามนี้ไปตั้งหลักกันให้ดีๆ
กลัว นักลงทุนกลัวเดือนไหนที่สุด กลัวทุกเดือนนะคะ
ครับต้องกลัวทุกเดือนนะครับหุ้นมันมีโอกาสตกทุกเดือนครับ
อ๋อ ใช่ใช่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ
ครับก็ก็ให้ขำๆกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เครียดกันมาก
ค่ะ
ครับครับ
เครียดจนขำตลกไปแล้วนะพี่กันนะ ไม่เอาละเครียดมากเดี๋ยวมะเร็งขึ้นสมอง
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ใช่ครับยินดีรายการครับขอบคุณ
ค่ะค่ะ